I'm dreaming in dreams bigger than me.
สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับสวนอาหารนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เชิงเกษตรพอเพียงนะครับผม เป็นสวนที่ร่มรื่นนะครับ มีหม่องท่องเที่ยวหลาย มีหม่องเล่นของเด็กๆนะครับผม
Won't stop till I see what I want to see. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe in what I feel. I won't stop until I discover all that's beyond. I'll align higher. I'm the one beating my heart's pattern, following the signs. They say I'm getting closer. I'm getting closer. I'm picking up books to get inside the heads of the ones who happen to life instead of it happening to them. I wonder if I'll make a difference like that. Even if it don't happen fast. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มปลูกสุขตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่สะพานไม้พยุงรักนะครับบรรยากาศดี ด้านหลังสวนก็จะมีประตูมีวิวให้นั่งเล่นนะครับ มีทางเดินอย่างสวยงามเลยนะครับทำความสะอาดตัดหญ้าอย่างดี มีสายน้ำที่จำลองขึ้นมานะครับสวยงาม ครับ ส่วนด้านหลังฟาร์มก็จะมีการปลูกผักที่ใช้ได้จริงนะครับ มีการปลูกผัก มีการเฮ็ดสวนที่กินได้อีหลีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง สะพานไม้พยุงรักแล้วนะครับผม ด้านหลังเป็นสวนนะ บรรยากาศโดยรวมนะครับ อันนี้เป็นแค่ด้านหลังนะครับไม่ใช่ศูนย์อาหารนะ เป็นสถานที่ที่ให้นักท่องเที่ยวหรือว่า ผู้ที่มารับประทานอาหารได้เดินพักผ่อนนะครับ อยู่ชานเมืองนะครับชานเมืองขอนแก่นนะครับ ที่นี่ก็ให้การสนับสนุนนะครับด้าน พลังงานสะอาดนะครับก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีมากนะครับ มีสถานที่เล่นของเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับ บรรยากาศดีมาก อยู่ชานเมืองขอนแก่นนะครับตำบลศิลานะครับ เลยบ้านโนนชัยออกมาแค่นิดเดียวนะครับ ตำบลในเมืองนะบ้านโนนชัยตำบลในเมือง ส่วนที่นี่เป็นตำบลศิลานะครับ ติดกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ขออนุญาตมาสำรวจนะครับว่าทาง ร้านอาหารแห่งนี้ ปลูกอะไรบ้างนะครับก็น่าจะเป็นสลัดนะครับเล็กๆนี้ สลัดไฮโดรโปนิก <laughs> ปลูกในกระถางนะครับมะเขือเทศ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารตัวอย่างได้เลยนะครับในส่วนของธรรมชาตินะครับ สำหรับห้องอาหารที่นี่นะครับก็ยังมีอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นห้องแอร์นะครับ ธรรมชาติก็ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ด้านในนี้เป็นห้องแอร์ สำหรับผู้ที่ต้องการความเย็นสบายนะครับแต่สำหรับผู้ที่ต้องการ ธรรมชาติก็มีซุ้มอาหารนะครับด้านนอกนะครับ สถานที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับสำหรับที่นี่ ร่มไม้ ให้ร่มเงาร่มรื่นมากนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาได้นะครับตำบลศิลาค้นหาได้นะครับฟาร์มปลูกสุขนะครับผม ตำบลศิลาขอนแก่นนะมีที่เดียวนะครับ
Be her. I'm the one who gets to be her. I see the signs that I'm getting closer. I'm getting closer. Never lie. I stay in my hide. Let the world follow behind. I know it's on how I make my mind. I'm the one who gets to decide. No, I'll never lie. Oh, I stay in my hide. Oh, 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 oh.